เออ
เรากินได้แต่ปลาขาว
เรากินอะไรปลาขาว
ตายบ่หนู
พี่กระบู
เรามาหาปลาขาวเลยนี่
โอ้ยปวดที่กับมดแดงภาคผู้ใดเรามาฟันมดแดงใส่คนไว้
กินบ่บ่ได้บ่สุป้าบ่ทันอาหารกินแต่ปลาโดแต่ว่ามื้อนั้นพี่เพชรส่งมากินอยู่สองสาม
กินเลยไม่ต้องไปย่าน
ซ่อนให้แต่จันเนี่ย เอาขึ้นเราของเรา ซ่อนเลย
เขาฟังดอก
บ่เอาโลด
มันบ่อนย่างนี่มันบ่อนก็โอ้
บ่ เท่านี้เราสูตรเดียวพอยละบ่อนบ่บ่อนกู เออว่าปานเขาฟัง ปานเขาฟังนะว่าต้องร้อยบ่อนดอก เขาอยู่แล้ว โอ้ มันก็ได้ถือคือปลาสามโลร้อยเศร้า
อยู่ในดุนปานไหน
อยู่ด้นอยู่อยู่ด้นอยู่ เอาไหมจกเบิ้งยอกยอกยอก ยอกของคอย ยอกของคอยจกเบิ้ง
เดี๋ยวเมื่อยเขาจับ
<laughs> บ่อนหลายเทียแล้ว
หัวปลารด
โอ้ยแก้
อู้แล้วนี่ก่อนอยู่กลาง
ไปทางหักบ่
อืม
ขอน้ำไอ้น้ำห่างกลางหมู
ฮะ ทางหักขาดเทงงานนี่ เนี่ยไอ้รางวัลงานน่ะนักใส่
โอ้ยตกลงมาผมไปตะบึงเลย ต่อใหม่กันอยู่ข้างล่าง
ว่าแต่ชื่อนางงามบ่
ถามว่าคือตอนนี้เขาก็ใส่
อะไรแม่เห็นมั้ย
เออ
เขาไปไล่ มันสิไปอยู่ได้บ่ข้างในเบิ่งนี่ล่ะ
มันเพื่ออยู่ปลาดุกมันมาเพื่ออยู่แต่ในนี่ตัวเดียวแหละมันปลาขาวสิบ่สู้นี่
จะได้ตัวสามบ่ ไปตัวหนึ่งต้องหายไปประตูวัน แต่ปืนแรกก็อยู่ได้ก็มาออก
ใหญ่ได้มัน
ปลานิ่นใหญ่ ปื๊ด
นี่
ฮะ
ปลานิ่นใหญ่
ไอ้เงี้ยเด้อ
เอา
ปื
โอ๊้ยเดี๋ยวจี
ด ปื๊ด
อันนี้ก็นี่ เฮ็ดทางหาก่อน
เดี๋ยวให้ยังลูก
มันเฮ็ดหยังให้เบิ่งเด้อนั่น
อย่าให้อย่าให้ดอกฉันเบิ่ง
เอาเงามาพี่พ่อวานนี่ มันของ
แข่ไหมแต่ต้นไม้ไหม
คุณ อึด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 
เอาวะนะ
ตุกหน้าเลย ไปด้านไหนเอา เอาไปนะ
ที่บ้านป้าขยันจะไว้ก็อะไร
เอาไปนะ
หยัง
แห
หยัง
เอาไปนะ
โยนทับหัวมึงนะ ใส่มึง
มา
อึด
ที่บ้านป้าขยง ไปออกเบิ้งอย่าไป
ไป คุยอะไร
อึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามบ้านในกันเว้ย เอาเบิ่งดูเอาเบิ่งดู ได้ปนบ่ได้ปนบ่ เอาเลย หนึ่งสองสาม ฮึด ฮอดพอดี
มันยังบ่หอดกันอยู่
จับ
โอ้ขอยว่ายังบ่หอดกัน
ฮอดพอดี เฮ้ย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  เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย สองโต๊ะสองโต๊ะ สองโต๊ะเออเรียบร้อย จับซอยกันจับซอยกันอุ้ย
เอาไปยังบ่ไปยังดอก เดี๋ยวสิไล่มันไม่
เฮ็ดวิธีใดเนาะบัดนี้ บ่ว่าเอาตัวไตเอาเงาออกก่อน
พี่มันมาโพไตเหรอ
เออเออ
โอ้โหไตละ
ไม่ปักนี่ก่อน
อันนี้ไป
ไปยังไปยัง ไปยังก็เอา ไปยังก็เอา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 
สูดสูดสูด